สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวก็เมี้ยวได้ บายพัศวีค่ะ มาค่ะ วันนี้กินข้าวกัน วันนี้ก็กินกับข้าวบ้านๆ ง่ายๆ กันค่ะ วันนี้มีน้ำชุบลูกขามสดค่ะ น้ำชุบลูกขามสด ถึงกับลูกท้อต้ม ถึงกับผัก ไอ้นี่ ฟักลิ้นฟ้าค่ะ ลิ้นฟ้าหรือเพกา ถึงกับมีกุนเชียงทอด แล้วก็ไข่เค็ม มีไข่เค็มนะคะ แล้วก็ปลาหมึกทอด ของที่มันเหลือมาจากเมื่อวาน กินไม่หมดค่ะ ก็วันนี้ก็นั่นแหละ ซื้อปลาทูมาวันนี้ ปลาทูมาหนึ่งเข่ง ตัวใหญ่ๆ วันนี้ขออนุญาตเปิบค่ะ <laughs> ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน นี่ค่ะ น้ำล้างมือ กินกับข้าวแบบนี้นะ ต้องเปิบแหละ ถึงจะอร่อย นี่ช้อนตักน้ำชุบ ไม่รู้จักคลุกไหม เดี๋ยวก็ต้องลอง นี่ค่ะ น้ำชุบลูกขามสด นานๆ กินข้าวเปิบสักที แต่วันนี้อยากเปิบ เพราะว่ากับข้าวพันเนียนมันต้องกินเปิบ ต่อร้อย ร้อยค่ะ ร้อย ชามใหญ่แรง ปลาทูทอด ฟักเพกาค่ะ ต้ม ร้อย ต้มแล้วมันจะออกรสหวานค่ะ ว่าฟักเพกา มันจะไม่ขม ได้แรงออก โต๊ะแหลกนักแรง ตามด้วยกุนเชียงทอด จบ ทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆ ปะเนี่ย ร้อย ยกครอดออก ได้แรงออก กุนเชียงไก่ค่ะ กุนเชียงไก่ร้อยมาก น้ำชุบก็ร้อย เดี๋ยวไปร้านค้าข้างบ้าน ต้องเจอลูกขามสดมา ถุงหนึ่ง 15 บาท ขามอ่อน ร้อย กุนเชียงนี่ของชอบเลย แต่ว่ากินบ่อยๆ ไม่ได้ มัน นานๆ กินที แต่ชอบ วันนี้เจริญอาหารแล้วค่ะ รู้ตัวเลย ถ้าของพะเนียนกินได้ ไข่เค็มลูกเล็กมาก ลูกไม่ได้ดังใจเลย ลูกเล็ก ฝนๆ แบบนี้กินอะไรก็อร่อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตาม ที่คอมเมนต์พัชวี ขอบคุณมากๆ ค่ะ ทุกครั้งที่เปิดเข้าไปในช่องตัวเองและมีผู้ติดตามเพิ่ม รู้สึกดีใจ แม้ว่าเพิ่มขึ้นมาครั้งละคนหรือสองคนนี่จะขอบคุณทุกครั้ง ขอบคุณคนที่ติดตาม ขอบคุณค่ะที่ติดตาม จะพูดกับตัวเองตลอด รู้สึกดีใจพอเข้าไปเห็น แม้ยอดมันจะเพิ่มมาทีละนิดทีละนิด มันสะสม มันรู้สึกสบายใจค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่ติดตามคอมเมนต์ พัชวีให้กำลังใจตลอดมา ทั้งคนเก่าคนใหม่ ขอบคุณมากๆ นะคะ พอช่องของเนี่ย ช่องของจันเดียว เป็นไม่ได้กินหรูกินหรายแล้วหรอกค่ะ กินตามที่อยากกิน ที่ทำเมนูทุกเมนูนั่นคือรู้สึกอยากกินแล้วก็ทำ แล้วก็ทำคลิปลง YouTube ลง TikTok ค่ะ คือไม่ได้สรรหาของแพงๆ มาทำกินหรอก คือแค่อยากอะไรก็ซื้อไอ้นั่นมาทำกินแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็แชร์กันเพื่อที่จะให้เห็นค่ะ ไม่ได้แบบวันนี้ต้องจัดของแพงนะ กุ้งตัวใหญ่ๆ นะ ไม่ค่ะ อยากอะไรก็กินไอ้นั่น แล้วแต่วันค่ะ เป็นช่องบ้านๆ สไตล์บ้านๆ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ วันนี้ต้องมีมื้อที่สองแน่นอน ถ้ากับข้าวแบบนี้ <laughs> กินข้าวหมดจานแล้วเรา แกง ข้าวหมดแล้วค่ะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ